สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวมากรมที่ดินนครปฐมนะคะ สาขานครชัยศรีนะคะ เป็นเคสโอนกับน้องต้นนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นเคสที่เราดูแลเคสนี้ประมาณ 3 เดือนนะคะ รวมถึงตรวจเอกสารแล้วก็
ใช่ครับ
follow up ทุกอย่างเลยที่เราดูแลนะคะเคสนี้เป็นเคสที่
ใช่ ใช่
ลูกค้ากู้ได้เกินนะคะ จากราคาซื้อขายนะคะ เนื่องจากบ้านนะคะราคาประเมินสูงนะคะค่ะ ขอสอบถามความประทับใจของน้องต้นนะคะว่าเป็นบ้านหลังแรกที่เราได้ซื้อแล้วก็ตื่นเต้นมากกับการที่ได้มาโอนครั้งนี้
ครับผม ใช่
วันนี้ได้โอนจริงๆแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ รู้สึกดีใจมากครับแล้วเพราะว่าช่วงระยะเวลา3เดือนได้เตรียมเอกสารนานมากก็คือแบบต้องรอ เรื่องการประเมินแล้วก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดมันก็จะช้าไปด้วยก็ทำให้แบบล่าช้าแต่ได้สำเร็จวันนี้ผมดีใจมากจริงๆครับผม
ค่ะลุ้นกันนะคะ เราลุ้นกันมากๆเลยนะคะ
ลุ้นกันมากใช่ครับ ครับก็ผมก็รู้สึกประทับใจมากครับขอบคุณพี่สาวด้วยที่คอยช่วยเหลือทั้งแบบทุกอย่างเลยตามเอกสารแล้วก็ช่วยแบบติดตามผลของผมด้วย จนแบบผมทำแบบโอนบ้านสำเร็จวันนี้ครับผมรู้สึกดีใจมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มีเงินเหลือจริงครับผมก็รู้สึกดีใจที่ยังแบบพอมีเงินเหลือให้เราสามารถนำเงินก้อนนี้ไปใช้ในด้านอื่นได้สามารถเอาไปตกแต่งซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบตามที่เราถูกใจได้ตกแต่งแบบ built-in ตามในบ้านได้ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ให้ลูกค้าเลยนะคะ เป็นเช็คเงินเหลือค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะ การโอนก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ต้องขอขอบคุณน้องต้นนะคะ ที่ใช้บริการของบริษัท Proland Property นะคะ เราในนามของทีมงานนะคะ ขอให้น้องมีความสุขในการอยู่บ้านหลังนี้ ถ้ามีอะไรขาดเหลือยังไง ก็สามารถติดต่อพี่ได้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ